วันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐพัฒน์สอนแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก พร้อมด้วยนายมนตรีแสงทอง ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการพื้นที่การเรียนรู้ สมัยใหม่ ด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ อาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก จัดกิจกรรมบริการการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับครูและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแหลมโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จำนวน ยี่สิบหก คน และโรงเรียนวัดดานคุรุราชอุทิศ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร จำนวน สี่สิบเก้า คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรุ่งการอาจองค์ และนางสาววรารักษ์เรืองรุงวีรกุล ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนแผนเปลี่ยนผ่านองค์กร โอ ดี Transition Plan ระยะ ห้า ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Fanpage กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านหัวดง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร จำนวน สี่สิบเก้า คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเซนต์นิโคลัส อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก จำนวน สองร้อยห้าสิบแปด คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านวังแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สามสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านคุยมะตูม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สามสิบเจ็ด คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ และในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐภัสสรแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก เป็นคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา และร่วมประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายรึ้งภูธรภาษี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนครไทย ครั้งที่หนึ่ง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก